ลุงยืมหมวกกันน็อกด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ
อืม
ค่ะ วันนี้เป็นคลิปรอบนี้รอบบ่ายเป็นคลิปรอบโยนพิเศษค่ะ เป็นมือสองนะคะ ค่ะไซส์นี้ไซส์30ค่ะ28 29ค่ะ น่าจะไม่ถึง30 28 29นะคะ400 บาทนะคะ ตัดสำเร็จซิปข้างค่ะ ค่ะ ราคา400 บาทค่ะ ตัดสำเร็จซิปข้างค่ะ400 บาทมาจากผ้ามือสองค่ะ ค่ะนี้รอบโยนพิเศษนี่ก็28 29นะคะ เอว28 29นี่ก็400 บาทค่ะ ค่ะ ราคา400 บาท รอบโยนพิเศษค่ะ400 บาทค่ะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่ซิปข้างค่ะ เป็นลายโฮนนะคะ ค่ะ ราคา400 บาทค่ะ ค่ะ นี่ก็28 29ค่ะ เอว28 29นะคะ ค่ะ เอวเล็กค่ะ ผ้าวันนี้ได้มาแต่เอวเล็กค่ะ มีแต่คนตัวเล็กเอามาขายให้ค่ะ ราคา400 บาทค่ะ เป็น ค่ะตัดสำเร็จนะคะ พร้อมใส่นะคะ พอใส่ไปวัดไปทำบุญอยู่นะคะ เพราะว่าราคา400 บาทนี่ก็ค่าช่างก็ไม่ได้แล้วค่ะ พร้อมใส่ทั้งผ้าไหมนี่ก็400 บาทก็ ค่ะ ซื้อให้ลูกให้หลานใส่ไปโรงเรียนค่ะ ค่ะ เพราะว่าวันศุกร์บางโรงเรียนก็วันศุกร์นะคะ ใส่ผ้าไทยนะคะ ค่ะ ให้ลูกให้หลานใส่ผ้าไทยไปโรงเรียนค่ะ ราคา400 บาทค่ะ ค่ะ นี่ก็400 บาท เอว30นะคะ ค่ะ เป็นผ้าป้ายผืนนี้ค่ะ ผ้าป้ายค่ะ400 บาทรอบพิเศษค่ะ400 บาทรอบพิเศษ โอกาสดีนาทีทองค่ะ เป็นผ้ามือสองแต่รอบพิเศษค่ะ อยู่ราคา400 บาทค่ะ เป็นผ้าป้ายนะคะ
ไปนะ มาไป
ค่ะ นี่ก็400 บาทค่ะ เป็นผ้าป้ายเหมือนกันค่ะผ้าป้ายเอว 30ใส่ได้นะคะ
ผมเกือบซื้อมาได้2 อาทิตย์แล้ว
ค่ะ ผ้าป้ายค่ะตัวนี้ค่ะตัดสำเร็จผ้าป้ายค่ะ
ผมเกือบซื้อมาได้ 2 อาทิตย์นะ
ค่ะ400 บาทรอบพิเศษ
ฮะ
รอบโอกาสดีนาทีทองค่ะ
เป็นยังก็
ค่ะ รอบพิเศษค่ะ เป็นรอบลดราคาแล้วค่ะ
ไปกรอก
รอบโยนพิเศษค่ะ
เออ สองมือแรกก็แวงพี่แล้ว
ค่ะ 400 บาทค่ะ
น้องซื้อมาบุญ
มันว่าอะไรอ่ะ ไปตุ
เอาไปเมื่อนั้นนำบ่
ค่ะผืนนี้อยู่ที่ 400บาทเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยว บ่ทันได้โอน
ให้ลูกให้หลานเราใส่ไปโรงเรียนค่ะ เอว28 29เหมือนกันค่ะ วันนี้ได้แต่เอวเล็กค่ะ28 29ค่ะ ราคารอบโยนพิเศษ 400 บาทค่ะ
นี่ดิ
บ่น้องเหอโอนสตาร์ไม่พอ
อ้นก็เลยลุงขายตั้งแต่วันเสาร์เลย
โอนแล้วโอนแล้ว
เพราะ
อ้นไปเลยนี่แม่น
สบู่โอนเลยบ่
400 บาทค่ะ ค่ะ ให้ลูกให้หลานใส่ไปโรงเรียนนะคะ
มีสติงกับท้องซื้อมากินใช่ไหม ตะลุง ตะลุงเค้ก
ค่ะนี่ก็รอบโยนพิเศษนี่ก็400บาทค่ะ ค่ะเป็นผืนนะคะ400บาทค่ะเป็นผ้าเป็นผืนค่ะ
แม่ต้นโอนยัง
ยังถ้าฝั่งนี้ยังไม่ได้โอน ค่ะ400บาทค่ะ
เออจะมาไหลตอนนี้เนาะวันนี้เนาะตอนนี้เครื่องบอก
ค่ะ400บาทรอบโยนพิเศษนะคะ
เบิร์กระเบิดแล้ว
ปกติ 500โยน
อีกสองผืน
ฮะ
พิเศษ400 บาทค่ะ
เบิร์กระเบิดแล้วอีกสองผืน
อืม เดี๋ยวไปเจอแต่ฝนเด้อ
ค่ะสวยค่ะ 400 บาทนะคะคนตัวเล็กค่ะใส่เพื่อเบอร์
เพราะว่าฝนมันโอ้ดี
M เจ้าของค่ะ
เหมาะ
ค่ะผืนไม่ค่อยใหญ่นะคะ400บาทค่ะลดพิเศษแล้วค่ะ ค่ะนี่ก็400บาทหางกระรอกค่ะ ลดพิเศษค่ะหมายเลข17นะคะ400บาทหางกระรอกค่ะเอาไปตัดกางเกงก็สวยกระโปรงก็งามค่ะ ตัดเสื้อก็สวยค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนมีน้ำหนักมากค่ะ ค่ะ400บาทนะคะลดพิเศษค่ะ ค่ะรอบโยนพิเศษค่ะรอบโอกาสดีนาทีทองนะคะ ค่ะ400บาทตาสก๊อตค่ะเขาเรียกว่า หางกระรอกตาสก๊อตค่ะสีออกสีส้มๆนะคะ ค่ะ400บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คำว่ารวยๆทุกท่านค่ะ